ค่ะหลังจากที่อ่าสูบน้ำไว้แล้วนะคะ ก็มาเยี่ยมในตอนตอนตอนบ่ายๆนะคะนี่ น้ำยังแรงอยู่นะคะ นี่ถึงว่า อาจจะไม่มีแดดแล้วแต่น้ำเขายังแรงค่ะนี่นะคะไม่มีแดดนะคะนี่ วันนี้ฝนจะตกไม่มีแดดเลย แต่น้ำแรงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือผลดีของแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ อ่า ซื้อมาครั้งเดียวจบนะคะ อันนี้คือไม่มีแดดเลยนะคะ นี่แต่น้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะคะ อ่า อุปกรณ์ของดิฉันก็จะอยู่ที่สามนิ้วนะคะสามนิ้วในราคาอยู่ที่ อ่าห้าพันบาทนะหกพันพร้อมพร้อมอุปกรณ์นะคะ น้ำแรงนะคะ น้ำแรงก็เป็นอะไรที่ อ่าฝนแรงนี่สามารถ อ่าใช้ได้นะคะนี่ใช้ สูบน้ำ ในห้วยหรือว่าในอ่าที่นานะคะ ก็สามารถ อ่าผันน้ำมาโดยที่เราไม่ต้อง อ่าใช้เครื่องสูบน้อยนะคะเพราะว่าดิฉันเคยใช้เครื่องสูบน้อยแล้วน้ำมันต่อวันก็จะอยู่ที่ประมาณห้าขวดหกขวดนะคะ ก็ตีเฉลี่ยขวดละยี่ไอ้สี่สิบบาทเนาะก็เป็นเงินเยอะอยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจเอาไอ้ แผงโซลาร์เซลล์เลยนะคะนี่ก็ เป็นอะไรที่ใช้ดีมากนะถูกใจมากเลยนะ นี่ค่ะถูกใจมาก ขนาดไม่มีแดดนะคะน้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะคะนี่ไหลแรงอยู่ อ่าเดี๋ยวจะไปพาไปดู อ่า พาไปพาไปดูที่แผงนะคะนี่ สายส่งของดิฉันก็อยู่ที่ร้อยเมตรนะคะ สั่งใน อ่าสั่งใน ออนไลน์นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทนะแปดร้อยบาทร้อยเมตร นี่ค่ะ ขนาดไม่มีแดดน้ำน้ำยังเต็มสายอยู่เลยนะนี่น้ำยังเต็มสายอึดเลย ใช้ดีอยู่ค่ะ ใช้ดีอยู่นะ ถ้าถ้า อ่าอายุการใช้งานเขาอยู่ที่ประมาณสองสามปีนี้ก็น่าน่าใช้มากเลยสำหรับ อ่าแผงโซลาร์เซลล์นะมันไม่มีอะไรที่ต้องเสียนะ เสียครั้งเดียวจบ ไม่มีแดดน้ำยังเต็มสายนะคะ อันนี้คือให้ดูของจริงเลยนะคะนี่ของจริงจากผู้ใช้โดยตรงเลย น้ำเต็มสายอึดเลย นี่ค่ะ สูบตั้งแต่เช้าถึงเย็นนี่ก็ได้น้ำเยอะค่ะ ได้น้ำเยอะมาก ก็น่าใช้อยู่นะคะ สูบห้วยหนองคลองบึงได้สบายมาก นี่ค่ะ พามาดู อ่าต้นสาย พามาดูต้นสาย นี่ค่ะ ดิฉันเองก็จะวางแผงแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้มี ขาตั้งมีอะไรเลยนะคะ นี่วางกับพื้นอย่างนี้เลยนะคะ ใช้ดีมาก แต่จะให้ดีต้องเช็ด อ่า ไม่ได้เอาผ้ามาเช็ดเนาะ เช็ดไอ้ เช็ดแผงนะคะเช็ดแผงเพื่อที่จะไม่ให้มีคราบเพราะว่าบางที ถ้าแผงมัวน้ำเขาก็จะไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่นี่ค่ะ มาดู สูบดีมากนะคะ สูบดีมาก สามารถผันน้ำไปใส่เป็นแปลงอื่นได้เลยสบายมากเลยนะคะท่านใดที่สนใจนี่ น่าใช้มากแผงโซลาร์เซลล์ขนาดน้ำเต็มสายนะคะนี่ไม่มีแดดสักนิดเลยน้ำเต็มสายดูดได้เต็มสายเลยนะ บางทีเขาอาจจะเก็บความร้อนในนี้เนาะเพราะก่อนหน้านี้ อ่าก่อนหน้านี้ ร้อนจะรู้สึกว่าร้อนจัดนะคะ ก็คงจะเก็บ ความร้อนไว้ในแผงทีนี้พอ พอแดดหมด ความร้อนนี่ก็ยัง อ่าทำให้น้ำออกเต็มสายได้นะคะนี่ ค่ะพามาดูตอนตอนตอน ตอนเที่ยงนะคะหลังจากที่ ใช้มาแล้วครึ่งวันเนาะได้น้ำเยอะนะคะได้น้ำเยอะมาก นะคะก็สูบวันหนึ่งนี่ก็พอเพียงพอนะคะสำหรับ การผันน้ำจากที่น้ำเยอะไปหาน้ำน้อยนะคะต่อต่อวัน ก็ได้เยอะอยู่ค่ะนะคะคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีนะคะ